ในส่วนท่าไม้ตายต่างๆของทีมชาติไทยที่ปรากฏออกมาในเกมนัดนี้ เริ่มกันที่ท่าแรกกับท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Killer Elbow เป็นท่าไม้ตายของผู้รักษาประตูอย่างอุดมแก้วชัย ที่จะเป็นการกระโดดลอยตัวเข้ามาฟันศอกใส่ลูกฟุตบอล จนทำให้ลูกบอลที่โดนฟันจะแตกออกมาเป็นสองส่วน และปิดท้ายด้วยการโชว์สเต็ป footwork มวยไทยไปหนึ่งที บอกได้เลยว่าโคตรเท่อะพี่ชาย ต่อมาจะเป็นท่าไม้ตายในการป้องกันอย่าง Dead Side Middle ท่าไม้ตายประสานระหว่างนภาลาดำและยำบัวผัน ที่เหมือนจะเป็นการเตะขุดหญ้าขึ้นมาเพื่อสร้างคลื่นพลังมาป้องกันลูกเตะเอาไว้ ต่อมาคือท่าไม้ตายของศูนย์หน้าประจำทีมอย่างธรรมการ กับท่าไม้ตายที่มีชื่อว่า Ivory Crush เป็นท่าไม้ตายที่ธรรมการจะเตะลูกบอลขึ้นไปข้างบน และจะกระโดดตามขึ้นไปแทงเข่าใส่ลูกฟุตบอลทำให้ลูกบอลจะพุ่งแรงเหมือนกับพลังช้างเข้าหาหน้าปากประตู และนี่ก็คือทั้งหมดของทีมมักไทเกอร์ ทีมฟุตบอลตัวแทนจากประเทศไทย ที่ได้ออกมาโชว์สเต็ปฝีเท้ากันในภาคโกกาแล็กซี่ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย